สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆนะครับ วันนี้นะครับพ่อควานเองก็พาแม่ๆนะครับ มา หาน้องรุ่งเรืองนะครับ ซึ่ง เพิ่งย้ายนะครับมาจากปางเก่านะครับ เพื่อมาอยู่ที่ใหม่นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้คุณยายครับผม
นี่เรามา
ตอนนี้นะครับคุณแม่จ๋านะครับ วัน
โอ้โห
น้องมานะครับ
โอ้โหนะครับมาแล้วครับผม
ค่ารถ
ลูกสาว
ก็ยังไม่ได้จ่ายนะครับตอนนี้สับปะรดน้องก็ไม่มีนะครับผม
ครับน้องรุ่งเรืองนะครับแม่จ๋าน้องรุ่งเรืองนะครับแม่ นะครับวันนี้เรามีเอาอ้อยมาเยี่ยมน้องรุ่งเรืองโอ้โห
วันนี้พ่อควานเองนะครับมาบอกบุญแม่ๆนะครับผมนะครับ
ที่นอนเละมาก
ว่าวัน
นะครับ
พุธที่จะถึงนี้นะครับ ผมพ่อควานจะเส้นประกำนะครับ
นี่นะครับอยู่ในป่ายูคานะแม่อยู่ในป่ายูคานะครับผม
แล้วก็ มีกล้วยนะครับ50 หวีให้น้องนะครับผม
ไม่มีไฟ นะครับ
นะครับ
ไม่ได้อยู่หน้าบ้านเหมือนยายบุญมีนะครับผม
หวีละ 50 คะแนนนะครับ
อันนี้เราเพิ่งย้ายมาใหม่
พอได้เป็นค่าต้นสับปะรด
นะครับย้ายมาอยู่ปางใหม่ที่อยู่ใกล้ๆคุณยายนี่แหละ
ให้น้องนะครับผมเพราะว่าตอนนี้น้อง ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ
นะครับ
ตอนนี้หลักนอนก็ยัง
เอากล้วย
ไม่ค่อย
น
สมบูรณ์เท่าไหร่พ่อควานเองก็
ี่พ่อเอากล้วยมาฝาก
กำลัง เตรียมหาที่นะครับทำหลักทำอะไรให้น้องนะครับผม
เอาสวยๆหน่อยลูก
ตอนนี้ก็
นี่นะครับคุณแม่จ๋าวันพุธ
ผูกไว้ในป่านะครับ
นะครับ
ตอนนี้
วันพุธพ่อควานจะเส้น
ก็มี แฉะบ้างอะไรบ้างนะครับผมพ่อควานกำลังหา
ประกรรมนะครับ ที่เรามาอยู่ใหม่นะครับเราต้องเส้นนะครับผม
ที่ให้เหมาะๆนะครับ วันนี้ก็มาบอกบุญพ่อแม่พี่น้อง
นะครับ แล้วก็ เราก็จะมี
แม่แม่ FC ของรุ่งเรืองนะครับผมคุณแม่คงจำรุ่งเรืองได้นะครับ
เราก็ จะมีกล้วยให้น้องรุ่งเรืองนะครับ 50 หวี
ตอนนี้พ่อควานก็ พาน้องกลับมาแล้วนะครับผมนะครับ
นะครับ 50 หวีนะครับผมคุณแม่ท่านใดอยากจะ
ก็ไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผมที่
รับนะครับ
เป็นแม่ๆของรุ่งเรืองนะครับน้องไม่ได้ไลฟ์มานานแล้ว
ท่านละหวี 2 หวีนะครับแม่จ๋านะครับ
นะครับ วันนี้ก็
ให้น้องรุ่งเรืองได้กินนะครับผม
อย่างน้อยนะครับ ก็ให้ได้ค่าต้นสับปะรดนะครับ 1,000 คะแนนนะครับ
มาอยู่ที่ใหม่ เดี๋ยวพ่อควานก็จะหา
แล้วก็
ที่เหมาะๆให้น้องตอนนี้เรายังไม่มีหลักแน่นอนนะครับเราฝากหลักอยู่นะครับผม
พ่อควานเองก็จะมีกล้วยนะครับวันที่เส้นประกำนะครับเรียกว่ารับขวัญเนาะ
นะครับ
รับขวัญน้องรุ่งเรืองนะครับ
ให้ทุกอย่าง
ซึ่งห่างคุณยายไป
ลงตัวนะครับเส้นประกำเสร็จนะครับมีกล้วยกิน
4-5 ปีนะครับ
นะครับ
ตอนนี้ก็ได้กลับมาอยู่ใกล้ๆกันแล้วนะครับผม
น้องก็คงจะ มีแรง
วันนี้ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับผม
นะครับ นี่ นะครับ
ก็ขอให้
สา
ท่านเมตตารุ่งเรืองเหมือนเดิมนะครับ
วสวย นะครับสาวสวยในป่าใหญ่นะครับผม
วันนี้
ไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับ
กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ